สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับวุ้นเส้นนะคะ กับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณค่ะ คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของวุ้นในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นหนุ่มน้อยมหัศจรรย์นะคะ ที่เขาโด่งดังจากเวทีการประกวด The Voice นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ หลาย ๆ คนก็รู้อยู่แล้วว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาบนเวทีประกวดไม่น้อยเลยนะคะ ด้วยเทคนิคการร้องของเขานะคะ รวมถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครนะคะ วันนี้วุ้นมีนัดกับเขาเดี๋ยวไปเจอกับเขากันเลยค่ะ
You say, but I can't stop listening.
และนี่นะคะแขกรับเชิญของวุ้นในวันนี้นะคะ เป็นหนุ่มที่ชนะใจกรรมการ The Voice มาแล้วนะคะ นั่นก็คือเก่งนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเข้าไปคุยกับเขากันเดี๋ยวตามไปเจอกับเขาเลยดีกว่า
ลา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 
เก่งค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขออนุญาตนั่งคุยกันเลยนะคะ นิดนึง
ครับ
นี่ก็คือเก่งนะคะ ผ่านเวทีการประกวด The Voice มาแล้วด้วยนะคะ
ครับ
รองชนะเลิศนั่นเองตอนนี้นะคะ
ครับ
หลังจากที่ประกวดแล้วเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะครับมีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็
อืม
ระยะเวลาในการทำอะไรในแต่ละวันมันมันน้อยลง
อ๋อ
การทำงานมันมีมากขึ้นใช่
คือตารางแน่นขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนนะคะ เห็นเก่งแบบว่าลุคเป็นแบบนี้บุคลิกดูกวนๆนิดนึงนะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็เป็นครูสอนดนตรีด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
ที่ไหนคะ
อ่ามีที่อนุบาลเดลล่าครับจะสอนสอนเป็นอนุบาลชั้นอนุบาลนะครับแล้วก็มีเปิดโรงเรียนเป็นของตัวเองครับชื่อจีราฟครับ
ค่ะ อืม ก็คือที่นี่นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
หลายคนก็คงอยากจะรู้เรื่องราวของโรงเรียนดนตรีของเก่งแล้วด้วยว่า
ครับได้
ครูแบบนี้เนี่ยจะสอนเป็นแนวไหนจะเป็นแนวของตัวเองหรือเปล่านะคะ ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันนะคะ กับเก่งค่ะและร้อยแปด Living
For your name on the
ช่วงร้อยแปด Variety สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย กลับมาอยู่กับ ร้อยแปด Living กันต่อนะคะ กับแขกรับเชิญคนเก่งสมชื่อ คุณเก่ง ธชย ปทุมวานนะคะ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมเข้าประกวดเวที The Voice ค่ะ ที่สร้างความฮือฮาให้กับเวทีการประกวดในตอนนั้นอย่างมากเลยนะคะ ด้วยเทคนิคการร้องที่แหวกแนวบวกกับความคิดสร้างสรรค์ในการร้องแบบฉบับของตัวเอง
ยิ้ม
I see how I live with every piece of you. I don't underestimate the thing that I would do. There's a fire starting in my heart.
จนวันนี้นะคะ เก่งยังเดินหน้าทำตามความฝัน เปิดโรงเรียนสอนการแสดงจนสำเร็จอีกด้วยค่ะ กลับมาอยู่กับเก่งกันต่อใน หนึ่งร้อยแปด Living นั่นเองนะคะ คุยกับเก่งถึงโรงเรียนนี้ดีกว่าสำหรับชื่อ
ครับ
Giraffe ใช่ไหมชื่อนี้มาจากไหนอะที่มาทำไมถึงตั้ง
ตอนแรกคุยกับเพื่อนว่าอยากจะทำโรงเรียนดนตรีแต่ว่า
ค่ะ
เลือกจากสัญลักษณ์ก่อนครับมันก็จะมีเราก็คิดว่าอยากได้สัญลักษณ์อะไรเราเราก็คิดว่าอยากได้เป็นสัตว์ดีกว่าสัตว์อะไรบ้างที่คนใช้ไปเป็นแบรนด์แบบเนี้ยฮะ
อืม อ่า
แล้วก็แล้วก็ดูดูไปดูมาแล้วก็ ตอนแรกเหลือใช่อย่างอื่นมันเยอะแล้วครับก็เหลือเหลือเหลืออยู่สองอย่างระหว่างนกกระจอกเทศกับไอ้ยีราฟนี่แหละครับ
อย่างอื่นมันเยอะแล้วใช่ไหมอืม ชีราฟดีกว่าไหม
ใช่ก็เลยก็เลยเพื่อนก็เลยบอกว่าเอ้ยเอายีราฟดีกว่าแล้วก็ต้องเป็นยีราฟสูงสูงแล้วก็คิดสีกันก็คิดธีมกันก็พูดพูดกันหารือเพราะว่าโรงเรียนนี้ไม่ได้เปิดแค่เก่งคนเดียวมีหุ้นส่วน
<laughs> เออ อืม อ๋อมีเพื่อนด้วย
มีสองหุ้นครับ
ค่ะ แต่เป็นเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันหรือเปล่า
เปิดกับเพื่อนสองคน ใช่ใช่ครับ
อย่างเก่งนี่จบเรื่องดนตรีมาเลยใช่ไหม
จบคณะอ่าวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
แล้วแรงบันดาลใจในการมาเปิดโรงเรียนนี่คืออะไร
คือเราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแบบนี้ฮะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เราชอบสอนแล้วก็มีความรู้สึกว่าการสอนมันเป็นมันเป็น
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราตอบแทนกับคนที่เราอยากจะให้เขาไปเหมือนกับเราได้แบบนี้
อ๋ออยากให้แบบว่าเก่งเหมือนกับเก่งด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออ ที่นี่ไม่ได้มีเก่งสอนคนเดียวยังมีอาจารย์จากมหิดลมาสอนด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นครูที่จบจากมหิดลแล้วก็มีอาจารย์ที่อยู่ที่กำลังสอนอยู่ที่มหิดลก็มีก็เรียกเข้ามาครับ
อืม อ๋อก็คือแบบว่ามีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาหมดเลย
ใช่มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยครับ
แล้วนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ส่วนใหญ่เป็นวัยไหนคะ
มีทุกวัยครับอ่าตั้งแต่อนุบาลแล้วก็จนถึงเอ่อ
อืม
คนวัยทำงานก่อนอนุบาลก็จะมีมาเรียนทั่วไปเพื่อ
อ๋อเด็กๆเลยเหรออายุแบบว่าห้าหกขวบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เด็กๆก็มีฮะ ห้าขวบก็มีครับมามาฝึกสำหรับโสตประสาทต่างๆเพื่อให้เขา
อืม ค่ะ
เอ่อไปประกอบการเรียนผมว่าจริงๆมันมีส่วนนะฮะ
อ๋อ เออ
แล้วก็พวกกลางๆเอ่อพวกเด็กวัยมัธยมก็จะมีมาติวเข้าสอบสำหรับเตรียมสอบสายดนตรีใช่ครับ
ค่ะ อ๋อที่จะเข้าดนตรีอย่างเก่งก็คือสอนทุกวัยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กๆอ่ะเด็กๆแบบว่าเด็กอนุบาลอะไรแบบเนี้ยเขาเจอเก่งเขาแบบว่าเห็นมาดกวนๆแบบนี้เขาตกใจปะ
แล้วสอน ไม่ไม่ตกใจนะครับก็
คือแต่งคือแต่งตัวอย่างนี้มามาสอนเลยปะคะ
ใช่ครับแต่ว่าทรงผมก็อาจจะ
เออ
soft ลงหน่อยนะ
ซอฟต์ลงหน่อยนิดนึง
<laughs> วันธรรมดาก็จะชิลหน่อยฮะ
<laughs> อ๋อโอเค
ครับ
อย่างเวที The Voice เนี่ยก็ไม่ใช่เวทีการประกวดเวทีแรกของเก่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ประกวดมากี่เวทีแล้วคะ
อ่าตั้งแต่เริ่ม เริ่มเล่นดนตรีมาก็ประกวดมาตลอดเลยครับตั้งแต่มมปลายครับ
กี่ปีแล้วอะ มปลายก็เริ่มแล้ว
ก็ผมว่าสิบปีได้นะ
เป็นสิบปีแล้วนะคะ
เป็นสิบปี
แล้วก็มีการแบบว่าเหมือน ประกวดตั้งแต่ที่สงขลาเลย
ใช่ครับตั้งแต่อยู่ที่สงขลา
แล้วตอนนั้นประกวดอะไรร้องเพลงแบบว่าเพลงสากลหรือว่าเพลงสตริงหรือเพลง
อ่ะ ทั้งสองอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลย
ทั้งทั้งใช่ครับทั้งสองอย่างทั้งเป็นตัวแทนของโรงเรียนประกวดทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล
อืม ค่ะ อ๋อแน่นอนพูดถึงดนตรีไทยแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนที่โชว์ใน The Voice ก็มีการขับเสภาด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้หลายคนที่พลาดไปให้เก่งอะแอบลองสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ใช่แล้วครับ ได้ครับ เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดา ด้วยอาลัย เมื่อเติบใหญ่คงจะมา หาแม่ คุณ
โอ้โห จะบอกว่าถ้าเกิดปิดหน้าเนี่ยมันไม่ใช่อะ แบบไม่ใช่เสียงเธออะเออสามารถแบบว่าปรับเสียงตามแบบว่าสไตล์การร้องเพลงได้ไปเรื่อยๆเลยเนอะ
อ่าครับ
คือคือเป็นคนที่ create การร้องเพลงได้ด้วย
ด้วยด้วยความที่เราได้ได้เรียนรู้มาหลายๆแบบอันนี้ครับผมเรียนมาหมดเลยแจ๊สป๊อปไทยเดิม
อืม จริงๆชอบร้องแนวไหนที่สุด
จริงๆชอบชอบพวกโซลพวกแจ๊สนะครับ
พวกโซลใช่ไหม
ใช่ครับเพราะมันก็ผมมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันคล้ายความเป็นไทยผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันด้วยความที่เราเราเรียนสองอย่างใช่ใช่
เอื้อนเอื้อนแบบเอื้อนเอื้อนอะไรอย่างงี้เออ
มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีความคล้ายกันอยู่นะนะฮะ
นี่ไงเราก็เลยแบบว่าจับมารวมตัวกันได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายคนถ้าอยากจะเห็นเก่งเนี่ยนะคะในมาดของคุณครูสอนดนตรีอะไรแบบนี้เดี๋ยวขอแอบไปดูตอนเก่งสอนน้องได้ไหมวันนี้วันนี้พาน้องอายุเท่าไหร่มา
นะฮะ ครับ ใช่ ได้ครับ อ่าแปดขวบครับ
แปดขวบ
ใช่ฮะ
ไปดูกันนะคะว่าลีลาจะเหมือนกับคุณครูหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
No one might I find someone like you. I wish you nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it's less love, but sometimes it's hurt instead. Yeah, sometimes it's less love.
แล้วตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กับนักเรียนของคุณครูเก่งแล้วนะคะชื่ออะไรคะ
Sometimes น้องวาวาค่ะ
น้องวาวาน้องวาวาเรียนดนตรีมานานหรือยัง
นานละค่ะ
เห็นครูเก่งครั้งแรกเป็นไงคะตกใจไหม
ก็รู้สึกว่า เอ้ยทำไมคุณครูแต่งตัวแปลกๆอย่างนี้
แต่งตัวแปลกๆนะคะแล้วการร้องเพลงของเก่งเนี่ยเวลาสอนน้องนี่
ครับ
สอนแนวที่เราร้องเลยหรือเปล่า
อ่า
แนวใหม่
ก็เราก็สอนให้แปลกใหม่ครับให้เด็กแปลกใหม่แล้วก็ให้เขารู้สอนวิธีการคิดครับคือเราเราจะไม่สอน
อืม อ่า
fix ว่าจะร้องแบบนี้แต่เราสอนวิธีการคิดว่าไหนลองปรับถ้าหนูคิดแบบนี้แล้วร้องแบบนี้จะเป็นยังไง
อ๋อโอ้ยอย่างนี้ก็เก่งตั้งแต่เด็กเลยทำไมหนูถึงชอบดนตรีล่ะคะ
สอนวิธีการคิดในการร้องเพลง อ่า
ก็ดนตรีทำให้เรามีอารมณ์ที่ จะ
อารมณ์ดีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ สมมติดนตรีมันมาเศร้าเราก็จะทำให้เศร้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี
อืม่
สมมติดนตรีมันมาเศร้าเราก็จะทำให้เศร้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่โหน้องเขามีหลักการแต่เด็กเลยนะเนี่ยเรายังคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้จะให้น้องเขาแบบว่าแอบร้องเพลงสไตล์ที่แบบเก่งสอนได้ไหม
ได้ครับ
เพลงเพลงอะไรดีลองให้พี่ฟังนิดนึงได้ปะ
อ่าอ่ะ
แบบว่าที่คุณครูเก่งสอน
ร้อง ลูโม
เล่นได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วยครับ
ว้าวจริงเหรอเก่งจังเลยอ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม นี่
She, she ain't real. She ain't gonna be able to love you like I will. She is a stranger. You and I, we story Do you remember? Oh, she goes on. Baby, it's like what you want.
อ่า
โอ้ยเก่งมากอ่ะ นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแบบว่าเด็กอายุเท่านี้คือจะแบบว่ามีสไตล์ใหม่ๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะแบบว่าสอนกัน
ครับ ใช่ฮะ
basic ทั่วไปแต่สไตล์ของเก่งก็จะแบบว่าอาจจะเป็นแนวใหม่นิดนึงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่
วันนี้เนี่ยถืออูคูเลเล่ขนาดนี้แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวให้เก่งสอนดีกว่า
ได้ครับอ่ะกดสายแรกนั่นแหละครับเสร็จแล้วได้แล้วหนึ่งคอร์ด A คอร์ด C ครับ
โอเค
ครับคอร์ด C แล้วก็คอร์ด G นะครับ
<laughs> นี่เหรอ
คอร์ด G คอร์ด G กับงาน
สอนพี่แล้วกันนะ สองอัน
นิ้วกลางไว้ช่องที่สอง
สามครับสาม
นิ้วกลางไว้ช่องที่สอง แล้วเกิดถ้ากดไม่โดนมันก็จะเป็น
สาม ใช่เขาเรียกบอร์ดครับ <laughs> แป๊ก
ไว้อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็นิ้วนิ้วนิ้วนานิ้วกลางครับอยู่บนสุด A minor ใช่ครับแล้วก็
อ่าฮะ
F เพิ่มนิ้วชี้ไปที่เส้นที่เส้นเส้นด้านล่างนั่นนะครับ
เส้นสองเส้นที่สาม
เส้นที่สามเส้นที่สามใช่ครับ อ่าได้แล้วครับ C G A minor F
รอดยาก จริงๆแล้ววันนี้นะคะ ใครเห็นนักเรียนน่ารักน่ารักเรียนแล้วก็เก่งแบบนี้เนี่ยอยากจะมาเรียนที่นี่ที่โรงเรียนจีราฟเนี่ยนะคะ
ครับ
ต้องถามเก่งนิดนึงว่ามาอย่างไงคะ
ก็มาได้นะครับที่ศาลายานะครับ ชื่อว่าศาลายาโฮมเพลสนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเลย ข้างหน้าก็จะมีป้ายเขียนว่าจีราฟครับผม
ใครที่อยากจะหากิจกรรมสนุกๆทำนะคะ ก็มาเรียนดนตรีกับคุณครูเก่งได้ที่โรงเรียนจีราฟแล้วกันค่ะ วันนี้ก็ต้องให้สองคนนะคะ ลากันไปด้วยเพลงเพราะๆจากครูเก่งและน้องวาวาละกัน
ได้ ครับ It's all about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching, ain't about the but bang, but bang, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Yeah.